สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กดเข้ามารับชมติดตามนะครับ จากทางร้าน DM Aquarium นะครับโลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับนะ วันนี้จะเอาคลิป ตู้ปลาตู้แม่น้ำให้ชมกันนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ ตู้นี้ก็ตู้ 36 นิ้วนะครับ 36 นิ้วคูณ 12 นิ้ว สูง 12 นิ้วนะครับ ตู้สั่งทำตัดเตี้ยๆนะครับ ผมใบนี้ กองข้างนะครับ กองข้างก็ ให้เน้นซีบาร์แล้วก็มียาแก้วแค่นี้นะครับ ซีบาร์ถ้าเราอยากให้น้ำเราดีหรือว่าใสอยู่ตลอดเวลานี้ก็ให้ใส่ ประเภทจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียลงไปในระบบนี่นะครับ แล้วก็จะทำการย่อยสลายของเสียขี้ปลานะครับ หรือ เศษอาหารอะไรต่างๆนะครับ ก็น้ำก็จะใสตามตัวอย่างนี่นะครับผม ปลาในตู้นี้ก็จะเป็นปลาเลมอน white หรือว่าเลมอน สีขาวนะครับ ก็ชอบอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับนะครับตู้ใบนี้ผมก็จะจัดสไตล์ภูเขานะครับ ต้นบอนไซ นะครับ ส่วนต้นไม้ที่เห็นนี่ก็จะเป็น flame มอส flame นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโบบิชีส กับ รากดำใบเข็มนะครับ ที่มือผมชี้นะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นบอนไซครับบอนไซต้นไม้ ต้นจริงนะครับ ต้นนี้นะเผอิญว่ามัน อายุมัน15 ปีแล้วมันก็ตายนะครับ แล้วมันก็ตายก็เลยจับมาลงตู้ปลาซะเลยนะครับ ก่อนจะตายก็ต้องแบบ ตากแดดให้แห้งลำต้นให้แห้งก่อนนะครับนะค่อยเอามาลง นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมอส spiky นะครับท้ายมอส spiky นะครับ เดี๋ยวตู้นี้ก็จะมีเสริมต้นไม้ขึ้นไปอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเสร็จนะครับ ก็เอาให้ชมกันไปก่อนนะตู้แม่น้ำสลับตู้แม่น้ำนะครับ
กาวร้อนปกติได้ใช่ไหมใช้ทิชชู่ตัวข้าวสาร
ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นประเภทตู้สำหรับเอาไว้ขายนะครับ ต้นไม้น้ำสำหรับเอาไว้ขายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลคลิปแดงนะครับ ก็ขายอยู่กระถางละ100 บาท
เหมือนกาวตาช้างอะไร
ตระกูลพวกเพอร์การ์ดนะครับเพอร์การ์ด นะครับ แล้วก็มีหวีดจิ๋วนะครับ นะมีหลายอย่างมีบูเซปมีดาวน้อย มีบัวไทเกอร์ มีอะลูเบียสนะครับ มีเทปแบนนะครับ มีอเมซอนมาตี้นะครับ ก็เยอะพอสมควร ราคาเริ่มต้นก็15 บาทนะถูกๆ แต่ว่าตู้นี้ก็จะเริ่มต้นประมาณ100ขึ้นไปเลย100 200 350เลยครับ มาดูตู้อื่นๆกันสำหรับตู้แม่น้ำ ตู้นี้ก็จะเป็นขนาด24นิ้วนะครับ24นิ้วจัดแนวสไตล์ออก ป่าๆนะครับปรับแบบป่าๆลกๆเลย นะครับ ไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟ DIY นะครับ ไฟ DIY นะครับมี สี WRGB นะครับมีทั้งหมด4สีนะครับ ก็ข้างบนก็ใช้พัดลมในการเป่าเพื่อควบคุมอุณหภูมิให้น้ำเย็นไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาสไตล์รวมๆนะครับก็รวมเยอะมากมายนะครับก็เอาให้ลูกค้าได้ชมกันว่าปลาแต่ละอย่างมันก็สามารถอยู่รวมกันได้นะครับนะครับ เสือ short body นะครับเป็นแพลตินัมตันโจตัวใหม่ล่าสุดนะครับหัวแดงตัวนี้นะครับนะนี่ สุมาตราแพลตินัมตันโจหัวแดงตันโจครับขายอยู่ตัวละ250 บาท ก็มีออก เสือทองก็มีนะครับผมเสือทองมีมิกกี้เมาส์มีม้าเขียวมีเยอรมัน มีเซเป้อยู่ในนี้นี่เซเป้แดงๆเนี่ยแล้วก็มี เสือเขียวนะครับ หลักๆนะครับ การเลี้ยงต้นไม้น้ำอุปกรณ์ต้องครบหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ อุณหภูมิน้ำต้องเย็น CO2 ต้องมีปุ๋ยก็ต้องใส่นะครับผม ให้ครบองค์ประกอบนะครับก็ต้นไม้ก็จะสวยได้นะครับ ตู้บนนี้ก็จะเป็นสไตล์ยังไม่ได้จัดอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นตู้สำหรับเอาไว้ขายต้นไม้แล้วก็ขายกุ้ง ตัวนี้จะเป็นมอสลูกบอล ใช้มอสสไปกี้ในการทำนะครับ ขายอยู่ลูกละ150 บาทนะ แล้วก็จะเป็นมอสเฟรมนะครับตระกูลมอสเฟรมเป็นแผ่นๆแผ่นละ150มอสมินิเพอร์150มอสขนนก150มอสสไปกี้120นะครับ ส่วนปลาตัวนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ดินันเผือกนะครับคาร์ดินันเผือก นี่ขายอยู่ตัวละ25 บาทครับผมแล้วก็จะมีตระกูลหอยเขา นะครับหอยเขานี่ขายอยู่3ตัว100หอยเขานี่ก็เลี้ยงเพื่อ ควบคุม เรื่องตะไคร่น้ำไม่ให้มีในตู้ปลาของเรานะหอยเขานะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้จัดอะไรมากมายนะครับต้นไม้ก็ปักแบบเละเทะไปหมดนะครับตู้นี้ ปักแบบเละเทะก็จะดูแบบธรรมชาติธรรมชาตินิดนึง ส่วนกุ้งก็จะมีขายอยู่ตัวละ20 บาทนะครับไซส์ใหญ่ไซส์พ่อแม่นะครับ กุ้งแคะนะครับมี สีแดงสีเหลืองแล้วก็มีซูชิสีขาวตัดแดงนะฮะแล้วก็มีสี blue นี้ ขายหมดไปแล้วนะครับ blue นะครับ ประเภทปลาอยู่ในนี้ก็จะเป็นปลาออโต้นะครับที่นี่ที่มือผมชี้ตรงนี้นะแล้วก็จะเป็นปลาออโต้ก็ไว้ดูทำความสะอาดนะครับ ดูทำความสะอาดตะไคร่นะครับช่วยทำความสะอาดตามต้นไม้ใบไม้ได้ ส่วนข้างหลังนี้เหมือนตุ๊กแกนะครับนี่ เหมือนตุ๊กแกนี้ก็จะเป็นปลาฟาโลหรือพาราเมนต์ นะครับ พาราเมนต์ก็มีหน้าที่ดูดทำความสะอาดเหมือนกันนะครับตัวละ150 บาทนะครับพาราเมนต์นะ พาราเมนต์หรือฟาโลที่เรียกกันก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตู้อื่นกัน ส่วนใบนี้ก็จะเป็น18 นิ้วนะครับ ตู้ใบนี้18 นิ้วกระจก LED กระจก LED จะมีความใส ที่ขอบนะครับLED เนี่ยจะมีความใสกระจกจะใสมาก นะครับส่วนข้างบนเนี่ยข้างบนนี้จะเป็นกระจกธรรมดาขอบจะติดเขียวๆนิดนึงแต่ตู้ก็ดูใสอยู่นะ กระจก LED ก็คุณภาพจะดีกว่านะครับผม นะครับ ตู้ใบนี้ก็จะใช้ไฟ แขวนตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ระบบกรองหลังนะครับ ตู้ใบนี้ก็จะเป็น LED 12 นิ้ว 12 นิ้วแนวป่าเขาลำเนาไพร ก็ข้างล่างก็จะใช้ตระกูลมอสนะครับแปะ ใช้กาวแปะไม้น้ำที่เป็นเจลแปะเข้าไปตามลำต้นนะครับหรือตามกิ่งตามรากตามต้นหรือตามกิ่งนะฮะข้างบนนี้ก็จะเป็นมอสไปกี้มอสไปกี้ในการทำใบนะครับ ส่วนไฟก็จะใช้เป็นไฟบ้านๆราคาถูกนะครับก็สามารถปรับสีได้3สีเลยนะ ครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นระบบกรองแขวนนะครับผม แล้วก็จะมีพัดลมเป่าควบคุมอุณหภูมิน้ำทั้งหมดได้2ตู้นะครับนี่ น้ำจะเย็นมากนะครับ ส่วนตู้ปลา ก็มีไว้ขายอยู่นะครับนี่ ตู้นาโนหน้าโค้งนะครับผมใบนี้20 นิ้ว990แล้วก็ ตระกูล layout ตระกูลต้นไม้นะครับส่วนใบนี้ก็24 นิ้ว24 นิ้วนะครับพร้อมใช้งานตู้ระบบกรองไฟ 1,900 ส่วนอื่นๆก็จะมีตระกูลโหลแก้วนะครับผมโหลแก้ว ตู้ปลาแล้วก็มี layout นะครับ layout ก็ผมก็ทำสำหรับไว้ขายอยู่นะก็สามารถแยกชิ้นได้นะครับ นี่เป็น layout ตู้ปลานะครับผม ตู้ปลาก็มี หลายรูปทรงนะครับใครชอบทรงไหนกระจกอะไรก็มาได้เลย นะฮะก็กระจก LED ก็มีนะครับผม LED กระจกใสพิเศษกระจกธรรมดามีหมดหน้าตรงหน้าโค้งนะครับ ประเภทโหลแก้วนะครับโหลแก้วโหลเลี้ยงปลากัดนะครับเลี้ยงสวยงามเลี้ยงปลาสวยงามได้หมด ตู้ปลานะครับ แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็มีนะครับแบบหน้าตรงหน้าโค้งนะครับขนาด24นิ้ว กระจกใสพิเศษ LED หรือกระจกธรรมดามีเยอะนะครับ Layout นะครับมี นี่ ตัวนี้จะเป็นตระกูลโหลเล็กๆนะครับ ส่วนข้างบนก็ มีตามที่โชว์นะครับ ไม้ข้างบนนี้ขายอยู่890นะครับอันนี้690บาทครับผม ทรงสวยๆนะครับใครอยากได้ทรงไหนก็ทักถามได้นะ890บาทครับชั้นบน นะครับก็มีระบบกรองนะครับมีต้นไม้ทำ layout นะครับ แล้วก็มีตู้นะครับ30 36นิ้ว24นิ้วนะครับ48 60มีหมดนะครับสั่งได้เลย อันนี้จะเป็นตู้ตระกูลตู้ชุดนะครับผมราคาเริ่มต้น200บาท200นะครับ250 300ไล่ไซส์ขึ้นไปเลยครับจาก10นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว14นิ้ว16นิ้ว18นิ้ว20นิ้ว200 250 300 350 400 450บาท นะครับ มีหลายสีสันนะครับตู้ชุดนะ อันนี้จะเป็นตู้ชุด ตู้24มีระบบกรองครับ โอเคครับวันนี้ก็เอาเรื่องตู้ปลาและตู้แม่น้ำให้ชมกันไปก่อนก็เดี๋ยวใครสนใจอะไรก็มาที่โลตัสพัฒน์ม.ศรีนครินทร์นะครับร้านติดกับแมคโดนัลล์นะครับนะ ร้านติดกับแมคโดนัลล์นะครับทางเข้าประตูห้างนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะอัปโหลดให้ชมคลิปอื่นๆกันครับผมเดี๋ยวจะอัปโหลดปลาให้ชมกันนะ คลิปวันนี้มันจะยาวไปแล้วนะครับ เอาคลิปสั้นๆพอนะครับ